แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 8 สิงหาคม 2566 เราจะมาอัปเดตปฏิทินโอนเงินกลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนสิงหาคม 2566 มาเช็ควันและช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์กันนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะกลุ่มเปราะบางเตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ มาเช็คกันว่าเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้พิการ เบี้ยผู้สูงอายุเงินเข้าในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ พร้อมช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และการลงทะเบียนเพื่อรับเงินสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบ ผู้สูงอายุและผู้พิการ นี่คือ 3 กลุ่มเปราะบางนะคะ เตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้กรมบัญชีกลาง จะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบปฏิทินการโอนเงินเยียวยาประจำปีงบประมาณ 2566 ได้ มาอัปเดตปฏิทินหรือไทม์ไลน์การจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางปี 2566 กันนะคะ เริ่มกันที่เดือนตุลาคม 2565 นะคะ โอนจ่ายวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม พฤศจิกายน โอนจ่ายพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายน ธันวาคม 65 นะคะ โอนจ่ายวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม 65 เริ่มปี 2566 ที่เดือนมกราคมนะคะ โอนจ่ายวันอังคารที่ 10 มกราคม กุมภาพันธ์โอนจ่ายศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนจ่ายศุกร์ที่ 10 มีนาคม เมษายนโอนจ่ายจันทร์ที่ 10 เมษายน พฤษภาคมโอนจ่ายพุธที่ 10 พฤษภาคม มิถุนายนโอนจ่ายศุกร์ที่ 9 มิถุนายน กรกฎาคม โอนจ่ายจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม สิงหาคมก็คือเดือนนี้นะคะ โอนจ่ายวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 2566 โอนจ่ายวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 และสำหรับเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางจะได้รับเงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยแบ่งรายละเอียด เริ่มกันที่เงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ ครอบครัวรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ เริ่มที่ผู้สูงอายุอายุ 60-69 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท ผู้สูงอายุ 70-79 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาท ผู้สูงอายุ 80-89 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท ผู้สูงอายุอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพสูงสุดในจำนวนกลุ่มผู้สูงอายุคือ 1,000 บาทนะคะ กลุ่มสุดท้ายเบี้ยความพิการนะคะ ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเงินเบี้ยยังชีพ 1,000 บาทนะคะ ส่วนผู้ที่ต้องการตรวจสอบสถานะสิทธิ์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ หรือในกรณีที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามารถตรวจสอบสิทธิ์ คุณสมบัติ ช่องทางการสมัครได้ในคลิปนี้นะคะ แอดได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบในเบื้องต้นแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ เบอร์โทรศัพท์หรือสถานที่ติดต่อแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ กรุงเทพ ติดต่อที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือศดร.นะคะ ส่วนภูมิภาคติดต่อผ่านสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.นะคะ ผู้ปกครองที่ต้องการรับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ก็สามารถลงทะเบียนได้ตามจุดดังต่อไปนี้นะคะ กรุงเทพลงทะเบียนที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาค ลงทะเบียนที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ อาคารมหานครยิปซัมชั้นที่ 20 โซน 20 นะคะ ในส่วนของกรุงเทพ ผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ โดยจะมีการแบ่งการลงทะเบียนออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 คือช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ช่วงที่ 2 ก็คือมกราคมจนถึงกันยายน ซึ่งในขณะนี้อยู่ในช่วงที่ 2 นะคะของการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ หลักฐานในการลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 1. บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ 4. หนังสือมอบอำนาจและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ พร้อมรับรองสำเนาในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 1. มีสัญชาติไทยและมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน 2. มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือถ้าเคยลงทะเบียนมาก่อนแต่ย้ายภูมิลำเนาใหม่ จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ที่สำนักงานเขตตามทะเบียนบ้านใหม่นะคะ 3. ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2567 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 นะคะ 4. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็ได้แก่ผู้รับบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันนะคะ ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยและระเบียบกรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเบี้ยความพิการนะคะ ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ในส่วนของกรุงเทพ จุดลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการนะคะ กรุงเทพลงทะเบียนที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิ กรุงเทพลงทะเบียนที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิภาพสังคมสำนักงานเขต ส่วนภูมิภาคนะคะ ลงทะเบียนที่สำนักงานเทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออบต.ตามภูมิลำเนาที่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมกิจการผู้สูงอายุ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ